ทุกสิ่งอย่างที่เขาแจ้งมาในนั่นเราก็ต้องทำต้องเข้าไปทำเนาะ ลงบ้านไปด้วยนะคะเนาะก็พี่วรังคณาก็สวัสดีคุณรุ่งค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงนะคะเนาะก็ทักทายคุณลุงนะใส่บ่มันก็ใส่อยู่หั่นล่ะแต่ก็บ่อยากย้ำเนาะมันคันนะคะเนาะก็เลยต้อง เอาไม้แหละมาพาดไว้นะคะเนาะพาดไว้แล้วก็ไลฟ์เพื่อน ก็ไปได้ข้อคิดหลายๆอย่างกลับมาเนาะก็มันมาคิดอีกทั้งวัน น้องนิดทำไมจำมันคืนไม่ได้เนาะอะไรเนาะของเธอเนี่ยเนาะ ก็มาขึ้นไลฟ์เช่นเคยเนาะปกติก็ ขอขึ้นไลฟ์เหมือนเดิมค่ะขึ้นไลฟ์เหมือนเดิมนะคะเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะเนาะคลิปเด้อค่ะเด้อสิได้ไปช่วยกันเนาะเข้ามาในห้องไลฟ์แล้วก็นั่นแหละ AI เพิ่นก็สิส่งนะคะเนาะส่ง นิดส่งเพื่อนๆเขามาหากันนะคะเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณช่วงค่ำช่วงดึกนั่นแหละ ช่วงดึกอีกชั่วโมงนึงนะคะเนาะก็ไปให้กำลังใจพี่เขาได้นะคะเนาะ ก็ช่วยกันไปนะคะเนาะเม้นของเม้นนะคะเนาะเพื่อนท่านไหนที่ยังไม่ผ่านเราก็ไปช่วยกันนะคะเนาะให้ทุกท่านผ่านไปด้วยกันให้หมดนะคะเนาะเว้าไอ เรื่องที่เราเจอกันใหม่ๆเนาะ เจอพี่นาตยาครั้งแรกอะ พี่เขาก็ชั่วโมงนึงนะคะเนาะมายืนยันตัวตนนะคะเนาะแต่พอเพื่อนๆเข้ามาหลายน้องนิดก็เลยเพลินค่ะเนาะเพลินตามเพื่อนๆก็บ่เป็นหยังค่ะเนาะเอาก็คืนกำไรให้ AI ก็จะไปนะเดิมนะคะเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่19นะคะทุกคนค่ะ วันจันทร์ <coughs> นั่น สวัสดีเพื่อนๆยามค่ะคุณพี่ค่ะ <coughs> น้องนิดก็โดนฝนทุกวันนะคะเนาะ ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เปลี่ยนนะคะเนาะฝนตกนะคะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร้อนนะคะเนาะทำให้พวกเราก็นะคะเนาะทำให้ทุกท่านก็นั่นแหละเนาะร่างกายปรับเปลี่ยนไม่ทัน ก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันนะคะเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมนะคะเนาะเพราะว่าถึงยังไงนะคะเนาะถึงเราจะผ่านไปแล้วเราก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะเนาะเหมือนเดิมนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าก็เหมือนกันนะคะเนาะเพื่อนเก่าก็อย่าไปละทิ้งเพื่อนๆนะคะเนาะก็ไปช่วยกันเหมือนเดิมนะคะผ่านแล้วนะคะเนาะแต่ก็ยังรออยู่นะคะเนาะรอ2 อาทิตย์ค่ะคุณแม่ค่ะ รอจ้ารอตรวจสอบอยู่นะคะเนาะ ก็บอกตัวเองนี่ละ <laughs> ไม่ได้บอกผู้ใดดอกบอกเจ้าของนี่แหละ <laughs> ก็สะพึ่งซีเศร้าไข่ ก็เขาให้รอระหว่าง อยู่2 สัปดาห์นะคะเนาะ2 สัปดาห์แล้วระหว่างรอเราต้องไลฟ์สดทุกวันนะคะเนาะเพราะว่าน้องนิดก็ได้ยินจากพี่ๆที่เขาผ่านไปแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะน้องนิดก็ เพิ่งจะจบการศึกษาเมื่อก็อบอุ่นนะคะเนาะจะเอาให้ได้ชั่วโมงครึ่งค่ะเนาะ ไม่เป็นไรค่ะเราไลฟ์ยาวไปเลยนะคะเนาะคุณแม่หงาก็สวัสดีค่ะเลยนะคะทุกคนค่ะ อย่างมากเลยพูดง่ายๆพูดได้เต็มปากเลยนะคะเนาะ พี่วุฒิก็สวัสดีค่ะคุณบุญแล้วล่ะค่ะเนาะ บอกเจ๊ด้วยนะคิดถึงนะคะเนาะทั้งสองพี่น้องนะคะทั้งเจ๊ใหญ่เจ๊รองนะจ๊ะ เป็นอย่างนั้นเลยนะคะเนาะ สงสัยจะเบลอแล้วค่ะจะเบลอแล้วเนาะสายอะไรสดเยอะเกินแล้วก็เบลอแล้วเนาะนาทีแล้วนะคะเนาะ10 นาทีอันมีค่านะคะเนาะก็ส่งเพื่อนมาด้วยนะคะน้องนิดก็อยากพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะเนาะ ก็มาเปิดบ้านนะคะเนาะ1 ชั่วโมงนะคะเนาะตามเวลาตัวเองนะคะเนาะ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะคะเนาะก็จะลดด้วยค่ะทักทายกันเด้อค่ะเด้อคุณจุธาก็สวัสดีค่ะคุณกัญญานะคะเนาะคุณลาฝันก็สวัสดีค่ะคนเงานะคะเนาะคุณจุธาก็สวัสดีเนาะ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะคะเนาะปกติก็ไลฟ์สด2 ชั่วโมงนะคะเนาะตอนนี้ก็ลดมาชั่วโมงนึงนะคะเนาะก็มายืนยันตัวตนก่อนเนาะ ก็ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าเชิญเข้ามาได้บ้านได้เลยเด้อจ้าเด้อเข้ามาได้เลยค่ะเนาะก็มาพูดคุยทักทายเด้อ เว้าไอ เรื่องที่เราเจอกันใหม่ๆเนาะ เจอพี่นาตยาครั้งแรกอะ พี่เขาก็ ฝนตกค่ะช่วงนี้เนาะ ไอจังหวัดนนท์มันนี่ดีแน่บ่ตกค่ะพี่อ้อเมื่อวานเนี่ยโอ้โห ฟ้าหัวค่ะยามค่ะคุณพี่ค่ะ <coughs> น้องนิดก็โดนฝนทุกวันนะคะเนาะ ก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ทักทายกันนะคะเนาะทักทายกันค่ะเนาะ ก็น้องนิดถ้าอ่านผิดต้องขออภัยเด้อน้องนิดตัวหนังสือมันน้องนิดเคยมา คือนั่นหมดแล้วนะคะเนาะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนาะ มาเร่งทำใหม่อีกจริงๆอันเนี้ยเนาะต้องมาไลฟ์สดใหม่ก็มีนะคะทุกคนค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนาะระหว่างรอแล้วก็นี่แหละเนาะทุกคนนะคะเนาะไม่ว่าจะทุกแรงกำลังใจขอบคุณเพื่อนวาสนาชูรัตน์ขอบคุณพี่เกดแก้วเรื่องอัครากรขอบคุณพี่นาตยาฤทธิรัตน์นะคะเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะแล้วก็คลิปสั้นพร้อมภาพนิ่งสตอรี่ทุกอย่างค่ะเนาะส่งอย่างเดียวค่ะส่งอย่างเดียวเนาะแล้วนะคะเนาะช่วยกันนะคะเนาะ ก็คนที่เดือดร้อนกว่าเรายังอีกเยอะนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ คนไทยเรา อีหยังเนาะบาดนี้น้องนิดคืออ่านบ่เป็นละภาษาไทยหม่องนี้เนี่ย <laughs> โอ้ยว่าซั่นออกฤทธิ์ออกช่วยกันนะคะเนาะช่วยกันนะคะเนาะ ช่วยกันเป็นน้ำดื่มเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะเนาะก็นี่แหละเนาะมันเห็นบ่ ขออภัยเด้อค่ะเด้อ กะ สิเป็นเดือนแล้วค่ะเนาะก็ยังอยู่ค่ะยังเหลือเนาะจะ สิพากันง่วงหลับง่วงเหงาหาวนอนพี่วรังคณาสวัสดีคุณณัตยานะคะพี่ว่า พี่ณัตยาก็สวัสดีค่ะ แก้เมื่อยจะแก้เมื่อยตามสบายจะตามสบายขอบคุณมากนะคะเนาะ แมวมันเล่นอยู่บนหลังคาเทิงหลังคาเนี่ยลูกนี่โบดโบดเนี่ยขอบคุณมากเลยพี่วูดนะคะเนาะพี่วรังคณานะคะเนาะแล้วก็คุณกัญญานะคะเนาะขอบคุณมากเลยค่ะเนาะที่มาช่วยทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ก็เปิดบ้านแล้วค่ะเปิดบ้านแล้วค่ะเนาะ ก็มาทักทายพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะก็ไม่ต้องห่วงค่ะเนาะ ยันเช้าค่ะเนาะ ตั้งแต่ นอนลง ล้มถึงหมอนแค่นั้นแหละยันเช้าขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่เกดแก้วนะคะเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะเนาะวันนี้น้อง ประถม6ได้นะคะเนาะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทุกแรงผลักดันจริงๆนะคะเนาะสวัสดีค่ะตานวลสวัสดีช่วง4 ทุ่มนะคะเนาะ4 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะคะเนาะนี่แหละน้องนิดช่วงที่น้องนิด เร่งตัวเองเนาะลง4 ทุ่มเพราะว่าพวกเราก็มาอยู่ในจุดนี้แล้วเนาะแต่ละคนนะคะเนาะพี่วรังคณาก็สวัสดีค่ะวสันสวัสดีคนล่าฟันโอ้ยหัวเราะอีกแล้วฮ่าฮ่าวสันเนาะก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันนะคะเนาะเพราะว่า อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะเนาะช่วงนี้ฝนตกหนักแดดร้อนนะคะเนาะกลางวันค่ะพี่เกดแก้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะพี่สาวสวัสดีค่ะคลิปสั้นคลิปยาวนะคะเนาะต้องส่งนะคะเนาะ เพราะว่าเราต้องรักษาระดับตัวเองไว้ก่อนนะคะเนาะระหว่างรอตรวจสอบนะคะเนาะค่ะน้องก็ทักทายกันนะคะเนาะถ้าน้องนิดอ่านผิดอ่านตกต้องขออภัยด้วยนะคะน้องนิดไม่ได้เอาแว่นมานะคะเนาะ ก็คุณจุธาก็สวัสดีค่ะ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะคะเนาะก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งพอนะคะเนาะจะได้ ไปทักทายเพื่อนๆต่อนะคะเนาะก็เลยจำมาไว้นะคะเนาะว่า วันไหนที่เราผ่านเราก็ต้องทำเหมือนพี่ๆเขานะคะเนาะต้องขึ้นไลฟ์ทุกวันนะคะเนาะจับมือเดินไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดผ่านแล้วก็ช่วยกันนะคะเนาะผลักดันเพื่อนๆเด้อผู้ใดยังบ่ผ่านก็คอมเมนต์ใต้สายตาว่าซ่านเว้าก็ได้เนาะทักทายจ้าคุณเพลงวง วงศรีสอนเหรอคะวงเครือสอนเนาะทักทายหัวใจเบี้ยวขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะมาเปิดบ้านให้คนแรกเลยนะคะเนาะขอบคุณนะคะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะคุณบูงานะคะเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขาผ่านแล้วค่ะคุณแม่หงาขา ลูกสาวคนเล็กพาใหญ่ด้วยนะว่าคิดฮอดเด้อคิดฮอดแต่กอดก็ได้นะคะเนาะ ก็ขึ้นฮอดจ้าแต่บ่ได้ไปเนาะช่วงนี้เพื่อนเป็นยังไงคนล่าฝันกับยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณจุธา ได้ ทักทายคุณล่าฝันเนาะ ยินดีที่ได้รู้ขอบคุณ Facebook นะคะเนาะขอบคุณแอดมินนะคะเนาะขอบคุณคุณมาร์กนะคะเนาะที่เปิดโอกาสนะคะเนาะให้เราได้มาขึ้นไลฟ์สดเหมือนเดิมมากส่งน้อยส่งนะคะเนาะส่งไปนะคะเนาะ ครับคลิปสั้นคลิปยาวก็ส่งเหมือนเดิมนะคะเนาะคลิปยาวเราก็ส่งให้มีคุณภาพกว่าเดิมนะคะเนาะแล้วก็ ทุกสิ่งอย่างที่เขาแจ้งมาใน นั่นเราก็ต้องทำต้องเข้าไปทำเนาะ น้องแล้วได้ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะเนาะที่จริงน้องนิดไลฟ์แค่ชั่วโมงเดียวนั่นแหละ และทีนี้ก็เลยนั่นนะคะเนาะเพื่อนเข้ามาเยอะน้องนิดก็เลยเร่งเด้อค่ะเด้อเร่งทำเวลานาทีเด้อค่ะเด้อเพิ่มเวลา2กับ2ได้เลยเด้อพี่เด้อเอา